เอากันเลยครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมพวกผมเอกิคุงคนเดิมนั่นเองนะครับวันนี้พบกับ Yu-Gi-Oh นะครับ Forbidden Memories part ที่ 6 กันแล้วนะครับนะวันนี้ก็ จะมาเริ่มต่อไปนะครับ ก่อนที่จะเริ่มก็คือกูจะเข้าก่อน นะครับ ก็คือจะไป นี่ครับโดลิงกาวนั่นเอง จะมีฉากฉากหนึ่งครับที่สามารถเปิดตัวละครลับได้นั่นเองนะครับ เอกิพวกเรามีปัญหาแล้วเซโตะแล้วก็พวกนักบวชมาที่นี่ แล้วพวกเขาก็เอาตัวทีน่าไป เขาต้องการนายเอคิ ทั้งหมดเนี่ย มันจะล่อนายไป เพื่อให้ทีน่าเป็นเหยื่อชิบหาย ไปเถอะเอกิ ไปที่วิหารกันไปช่วยทีน่าจัดไป อ้าวไหนบอกว่าเฮ้ยตรงนี้ มันมียามไม่ใช่เหรอ ที่นี่แหละ ที่สถานที่ที่ มันน่ากลัวนะ แต่ว่ายังไงก็ มันต้องเริ่มต้นอยู่แล้วล่ะ เอาละ เรามองไปรอบๆไม่เห็นมีพวกนักบวชอยู่รอบๆเลย ที่หยุดพวกเราด้วยเพราะงั้นเนี่ยเราไม่ต้องรอแล้วไปเถอะเข้าไปเลย โอ้โหไอโรน ไอเนี่ย โอ้ดีมากที่มาหาฉันนี่ได้กิตรับนะไอพวกนางโง่ แล้วก็ไอพวกสวะ ไอสวะไอสวะ พวกเราเจอเหยื่อชิ้นโตซะแล้ว ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมไป นะครับผมไปเล่น free mode มาและผมได้การ์ดที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ ก็คือ โอ้โหให้ตายเถอะนะฮะ นะครับ Meteor Black Dragon นะครับก็คือผมเล่นโจจีอะ แบบร่างสองเล่นโจจีคือเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมึง drop มาได้ไงวะ โอ้โหแบบคืออะไรที่แบบสุดยอดครับ นะ แจมแจมแจมแมวครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่า มันมาได้ยังไงนะฮะ ถึงมีแค่การ์ดเดียวก็แม่โคตร rare การ์ดโอ้โหให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะครับ งานนี้ก็มาเหรอ ได้เลย ผมว่าไม่ธรรมดานะไอตัวนี้ มา ตัวอะไรมา โอ้ย <laughs> ดู จากสัญลักษณ์น่าจะเป็นเขาวงกต ที่พลังป้องกัน 3,000 นะครับ ให้เดานะ ถ้ามันเป็นตัวได้จริงๆสัญลักษณ์ที่ผมจะเลือกก็คือไอ้นี้ และผมจะลองโจมตีดูว่ามัน กูเดาถูกทำไมกูเดาหวยไม่ถูกอย่างนี้แวะ จัดเต็มๆนะครับท่านผู้ชมครับ ดูสิมึงจะเรียกอะไรมา โอ้โหโอเคครับ โอเค นี่ครับท่านผู้ชมครับ คือไอเนี่ย ผมได้มาจากเปกัสซัส แล้วก็ได้มา2ใบด้วยนะฮะ รู้ไหมครับว่าทำอะไรการนี้เพิ่มพลัง2เท่า ดูนะครับ ดูนะครับ ดูให้เต็มตานะครับ ดูนะจ๊ะ โอ้โห คือเอาไงครับคือไอ้การเมื่อกี้เพิ่ม 1,000 อะ เพิ่ม 1,000 นะครับคือค่อนข้างเยอะ เยอะมาก คือเนี่ยคือสามารถ ลบอัลติเมทได้เลยอะ โอ้โหคือแบบ คือการอะไรก็มาเหอะคือชนะแล้วอะนะคือดับจากเปกัสซัสอะแล้วก็ได้2ใบอะคือ แบบว่า น่ารักอะ <laughs> น่ารักอะเปกัสซัสนะฮะ อย่างนี้ก็เอาเหรอ ดูสิ ไม่น่าได้ โอ้โห นึกว่าของวงกต ไม่น่าได้ แต่ก็ต้องได้ นี่เราชนะได้อย่างไร Guardian of the Labyrinth เหรอ มาเลย แกอยากหวังว่าแกจะรอดชีวิตไปทุย ดีหวังว่าแกจะรอดชีวิตไปจากเขากดนี้เลย ดูสิไม่มีอะไรเลยเราต้องไปแล้ว เอาไงดี รับอะไรขวาร้ายซ้ายดี ไปขวา <laughs> ไม่มีอะไรเลย เอาไงดี ไปขวาครับแล้วกันขวา โอเคครับ แล้วทางนี้ล่ะ ขวาไม่น่าจะขวา น่าจะซ้ายลองซ้ายดิ ไม่มีเหรอ ทุกที่แล้วดูเหมือนว่ามันเหมือนกันหมดเลย พวกเราอยู่ไหนกันแน่เนี่ย ชิบหายขวาหรือซ้ายวะ เอาขวาเว้ย แม่ ทำไมกูไม่เดาหวยถูกอย่างนี้วะ จะคิดว่าฉันมาสุดทางก็ละพวกเราคิดว่าไปกันเถอะ กูเจอมึงแล้ว ในสุดนายก็มาสินะ พวกเรามาที่นี่เพื่อทีนะ ฉันไม่ฝนไปใช่ไหมเนี่ยเจ้าชายมีชีวิตอยู่ใช่แล้ว นี่คงเป็นพลังของตัวต่อปริศนาพันปีสินะ ใช่ อย่างนั้นแหละ และขอบคุณโชคของฉัน ที่ทำให้ หาทางออกให้เจอ อ๋อ เซโตะ จัดการเจ้าชายซะ ล้มเขา แล้วนายจะเป็นผู้ปกป้อง ตัวต่อปริศนาพันปีนั่น ฉันขอบคุณ มากในท่าน เอาล่ะชีวิตนายอยู่ในกับมือฉันแล้ว แต่เขาเป็น นั่นแหละ เขาเป็นของนายแล้วตอนนี้ ฉันว่าจะเจอนาย ใน สุสานความมืดนะ ภาพนี้คือมึงจับตูดเขาเหรอ คือน่าจะจับมือทีน่ามากกว่านะ คือดูทีน่าแล้วก็ดูเซโตะเนี่ยท่านผู้ชมครับ คือเหมือนมึงจับตูดเขาอะ แม่ จะเซอร์ไพรส์จริงๆนะว่านายสามารถผ่านเขากฎนี้มาได้ แน่นอน กูเดาอะ มึงล้อกูเล่นใช่ไหม พวกเรามาเนี่ย เราต้องการทีน่ากลับคืนไป แกทำอะไรเขาเหรอ ตัวประกัน นายสามารถเอาเธอกลับไปได้ เอกิ นายจะ เปลี่ยนมาที่เปลี่ยนโชคชะตาของนายอีกครั้งใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว แล้วไม่มาสุขกันเหรอ ว่าการแลกเปลี่ยนตัวประกัน แล้วก็ไอเทมพันปี เอาล่ะได้เวลา ต่อสู้แล้วเอกิ จัดมาลูก ไอ้การเดียนล็อกลบ ที่ ปกป้องทางเข้าโลกอื่นอ่ะโอ้โห ให้ตายเถอะมาครับ มาเลยครับเซโตะกูมี Meteor Black Dragon นะ ถ้ามึงมาครั้งแรกกูจะขอบคุณมากมึงเลย ไม่ แม่งโคตร epic ชิบหาย ถ้าเป็นไปได้นะครับ คือกูอยากหาอะไรที่มันคิดว่า ให้หมดอ่ะ ให้หมดนะพูดตรงๆอ่ะคือ กู ชิบหาย กูลืมคิดอยู่โอ้โห กูกันเลยแหละ บาสิกูจะเจอการ์ดอะไรวะ กูจะเจอการ์ดอะไรวะ กูเจอ เกตการเดียน มึงฆ่ากูเถอะ มึงฆ่ากูเถอะครับ เอาเลย เอาเลย มา เกตการเดียนใช่มิเกตการเดียนใช่มิ เกตการเดียนใช่มิแม่มาแบบ โอ้โห ฟ้าสั่ง บัญชาฟ้าสั่ง อย่างนี้ก็เอาด้วย <laughs> มา ดูสิ ถ้าเดา เอาดูนี้ไปก่อนดีกว่า โอ้โห อสุนไกอาคีการ์ดออฟดากอน เอาละครับตอบไปเรื่อยๆยังไงกูก็ชนะ ยกเว้นมึงจะเอาอะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยทำให้กูแพ้เนี่ย <laughs> โอ้ นั่นแหละครับ คือจบปัญหา จบแน่นอน ก็จบ แม่ บูด ดีนะที่คุณได้เบะเมทิโอแบ็กดากอนมาช่วยไม่งั้นจบ กูจบครับ แน่นอน yes ชนะได้ยังไงเนี่ย อามาริว ตัวอะไรวะ ง่ายมึงยังยิ้มอีกเหรอ ไม่เร็วนี่ไม่เร็วมากๆเลย นี่สินะ ที่ เมดไม่สามารถจะหยุดพวกนายได้ นายชนะแล้วเอาการ์ดแล้วก็ผู้หญิงไป แต่คงเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะจุ๊บจุ๊บ ทีน่าเธอปลอดภัยใช่ไหมใช่ขอบคุณเอกีนะนายก็ด้วยโจเนาะ ดูว่า มันเป็น สถานที่น่ากลัวนะแล้วเรารีบออกไปข้างนอกกันเถอะ โอเคมึงออกมาเร็วจังเลย <laughs> นายรู้ไหมมีบางอย่างที่แปลกมาก กับพวกเซโตะนะ ฉันรู้ฉัน เหมือนกับว่าเขาต้องการจัดการเอกิทั้งหมดเลยนะ แต่มันว่า มันอะไรเอเจนด้าอะไรวะ ฉันรู้ว่านายคิดอะไรอยู่ฝั่งนายเอกิ นายลองตัวด้วยนะกับพวกนั้นน่ะ เขาอันตรายมาก ครับผมอันตรายมากเหรอดูดิกูเข้าได้ไหม โอเค มันมีตัวเฝ้าอยู่โอเคครับ ผมก็จะไปจัดการที่เหลือนะจ๊ะมีอะไรบ้างเนี่ยมังกรไปแล้ว น้ำไปแล้ว อันนี้ไปแล้วนี่ไง ป่า ป่าครับ ป่ายินดีต้อนรับสู่วิหารแห่งป่า ผมเชื่อว่านายสามารถที่จะมาถึงที่ได้นะ ใช่แล้วนี่คือสถานที่สุดท้ายของนายที่จะอยู่นั่นเอง ทำให้มันชัวร์เถอะทำให้มันแน่นอนได้เลยดูดิกูได้อะไร อามาเรียวเหรอ ถ้าเป็นป่าก็เสร็จไฟสิจ๊ะ ดูสิว่ามีอะไร โอ้โห คือผมชนะแล้วอะ <laughs> ชนะไม่ต้องคิดเลยอะ โอ้โห มาเวทนี้มาคือผมชนะเลยอะโอ้โหง่ายๆเลย โอ้โห3,800บวกตั้ง1,100แน่เสียดายมันแค่2ใบ ถ้ามีอีกใบนี่คือ ดีนะที่ไม่ซื้อ โอ้โห Thunderbolt ครับผม ใส่เลยครับ มีอะไรใส่เข้าไปให้หมด นะจ๊ะ จัด โอ้โห2,200 3,800เจ็บ เจ็บมาก โคตรเจ็บ โคตรเจ็บครับท่านผู้ชม ใส่น้ำด้วย โอเคครับ กูชนะแล้วล่ะ ปามปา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 โอเค ชนะบ๊ายบายจัดไป แล้วก็จัดไป 2,800นะครับท่านผู้ชมครับ ชนะโคตรง่ายเลย Green Phantom King ตัวอะไรวะ ฉัน แพ้แล้ว แต่ว่า นายจะไม่สามารถหา นักบวช ได้ง่ายหรอกนะ เข้าไปดิหามได้ง่ายๆเหรอ นี่กูว่ากูเจอเลยอ่ะ ฉันคือ ผู้คุมกฎแห่งป่านี้ไฮเมกอดูมิซุสอดูมิซุส ที่นี่ฉันยืนเพื่อปกป้องไอเทมพันปี จากลอเฮนชินที่เกาะลอเฮนชิน นี่คือสถานที่ที่ไอพันปีมานานแล้ว และมันจะอยู่ที่นี่ตลอด นี่คือโชคชะตาในการปกป้อง พลังแห่งเวทมนต์นี้ เตรียมตัวเผชิญหน้ากับ กองการแห่งป่าได้นะจ๊ะ แล้วก็เตรียมตัวแพ้ได้เลย มึงป่าใช่ไหม มึงอโดบิสใช่ไหมโอ้โห มึงป่าใช่ไหมครับ ได้เลย มึงป่ากูสายฟ้า เอามาเลย <laughs> มาเลย มาเลยครับ มึงป่ากูสายฟ้า ผมกำลังคิดว่า ผมจะเอาไงดี โอ้ <laughs> โหตายเถอะ ถ้าเป็นอย่างนั้น คือมึงต้องเอาแบบให้เต็มที่อ่ะ เฮ้ย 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 กูขอโทษ กูขอโทษเพื่อน กูผิดเอง กูขอโทษ <laughs> ดูสิ มึงใส่การ์ดอะไรมา มึงหลอกกูเล่นเปล่าเนี่ย โอ้โห ไอ้ตายเถอะ มึงหลอกกูเล่นจริงๆหรือเปล่า โอ้ยป้า ไอ้บ้า ไอ้บ้า 4,000เลยเหรอ 4,000เลยเหรอวะ โอ้ มึงแค่ฆ่ากูเลยล่ะ มีหมอบการ์ดไว้หนึ่งใบจบการ turn จบการ turn เจ็บบอกเลยกู เจ็บ กูเจ็บ เจ็บถึงซวง ดูสิดูสิ อยากรู้ว่าไม่เอาดีกว่า ไว้มันจริงๆอ่ะแล้วค่อยใช้ดีกว่า จัด เอาอีก มันเจ็บก็มาถึงติ่งใจ โจมตี300กูก็เอานะ มาเลย มาเลย กูพร้อม มึงมาอีกมึงมาอีก เนี่ยอันนี้ก็ได้มาจาก เฮซินนะครับที่เจอตอนแรก อันนี้ก็ได้จากผู้เฝ้า เขาเรียกว่ายามภูเขาอ่ะยามไอ้ผู้เฝ้า วิหารภูเขาอ่ะจะเป็นตัวแรกนะครับโอเคดูดิ ก่อนนี้กูไม่แน่ใจกูรอด Thunderbolt เลยดีกว่า โอเคครับกูโจมตี บ๊ายบาย มึง 4,000 มาเลยเหรอโชคดีนะที่กูมีเวท มา จมป้องกันนะคิดถูกแล้วเพราะมึงจะตายแล้วนะจ๊ะ 3,000 ก็ได้ แต่มัน3ก็จริงโจมตีไปเลย กลัวอะไร กลัวอะไรจ๊ะ 4,300โคตรโล่ง โคตรโล่งครับท่านผู้ชมครับ Trail of Nightmare บอกเลยกูโคตรโล่ง ไม่น่าเชื่อ วัตเตอร์เฮนชิน แก้แค้นฉันด้วย ฉันไปแล้วไปไหนพี่ <laughs> อ๋อกุญแจพันปี เอาเลยครับ มีอะไรเหลือบ้าง มีอะไรเหลือบ้างจ๊ะ ภูเขา นี่ไง Middle Shrine นะครับ Middle Shrine อะไร ยินดีด้วย แต่คำสั่ง ที่มาไกลมากแต่ว่านี่คือ ที่อยู่ของไอเมดเคปุระ ที่ไม่สามารถให้นายเข้าไปได้หรอก เตรียมตัวแพ้แล้ว ให้กูแพ้เหรอ ให้กูแพ้ The Crush เจาะลงเลย <laughs> จะให้กูแพ้เหรอเมโดนี่เป็นพวกนักรบใช่ไหม มา นักรบโอ้โหนักรบพิบหายเขียวขจี เขียวโอ้โห แค่นี้ก็มาครับ มาเป็นศึกหน้าเลยมึง มา อย่างนี้ก็กันเหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ ได้เลย ได้เลยครับ ฟิวชั่น ฟิวกันเข้าไป ฟิวกันเข้าไป กูขึ้นเลยครับ แป๊บเดียวเหลือ 1,200 ช่างร้ายกาจ ร้ายกาจมากๆ การไหนมึงคิดถูกแล้ว มึงคิดถูกแล้วเพราะมึงก็จะแพ้แล้วใช่บอ ใช่ แล้วก็ใจใจเลย เมทีโอเบกดากัน ซันการตัวอะไรซันการ เอกิ นายชนะแล้ว นายแล้วนี่คือกับชนะกับ พลังของระบบชั้นสูงเคปุระ เข้าไปสิครับ โอ้โห ฉันคือปูเฟา แห่งสนามรบพาเมคิปุระ นาย ผู้ปกป้องแสงสว่างตามคำสั่งของพระเจ้าพันปีสินะ ในพันปีของฉัน มันไม่เพื่อให้นายหรอก และนายจะไม่มีทางได้มันกลับไปด้วย ในพันปีนี้บัตเตอร์เฮนชินแล้วก็พวกเราเป็นกุญแจ แห่งโลกที่ดับสูญ อย่างแรกฉันจะจัดการนาย ฉันจะเอาตอบจากพันปี เอาไปให้มาสเตอร์เฮนชิน เตรียมตัวแพ้ได้แล้ว เหรอไอ้อ้วน ไอ้อ้วนกูจะฆ่ามึงจะฆ่ามึงให้ตายนะฮะ ดูซิว่ามึงมีตัวอะไร โอ้โหให้ตายเถอะครับ ท่านผู้ชมครับ มึงฆ่ากูเถอะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ เอามังกร สายฟ้าสายฟ้าสายฟ้า เหรอ โอเค ไม่มีอะไรเสียแล้วลุย ตะวันแปด ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆไม่ธรรมดาทั้งน้ำหนักตัวและ monster แน่ๆดูซิ โอ้โหมึงยังมีอีกเหรอ กูยังเจออีกเหรอครับ โอ้โหเดี๋ยวกูจะชนะมันได้ปะเนี่ย1,800 2,800 3,800 4ไม่น่าจะชนะ 2,000 3,000 4,000 เอาวะ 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 มีทางก็มีทางอะเอา 2,000 3,000 3,500 4,500โอ้โห นี่กูเล่นได้ไงเนี่ย นี่กูเล่นได้ไงเนี่ย ดูนะ เลเวล6มึงเอา 4,500 เลยเหรอ โอ้โห นี่คือแบบการเวทแบบ มึงมาแบบ พอดีพอดีอะ โคตร โคตรฟุกอะโอ้โหท่านผู้ชมครับ โคตรฟุกอะโคตรมันโคตรฟุกอะ โคตรฟุก โอ้โห แล้วมึงโจมตีนะ กูว่า โอ้โห2,200ไอ้ตายเถอะ ตัวละตัวแบบจะฆ่ากูเหรอ อะไรครับ มึงมา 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 เอ้ย400แล้วมึงก็เตรียมตัว มึงเตรียมตัว เตรียมตัวได้เลย ฮะ เตรียมตัวได้เลยจ้า 4,500เหรอ แกบแดกเขาเลย จบ แม่สุดๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ไอ้นี่ก็อีกตัวเกตการเดียนมาตัวแรกเลย One Eye Shield Dragon กูนึกว่า Blue Eye Ultimate Dragon กูดูทำหน้า โอ้นี่มันพลังแห่งแสง ใช่แล้วเอนจินไอรอด ผมพลาดแล้ว กูพลาดใช่ มึงพลาดอะไรอะในตาพันปี อี อะไรอะ เฮ้ย เอกิ นายเยี่ยมมากที่สามารถจัดการพวกอาวุธชั้นสูงได้ แต่ตอนนี้เฮนชิน ที่อยู่ที่ปราสาทความมืดแล้ว แต่ท่านนายไม่สามารถไปได้ตอนนี้ แต่ต้องกลับไปที่ ว้าชายขอบคุณที่บอกครับผม ขอบคุณมาก มึงโคตรเป็นห่วงกูเลยเหรอเนี่ย คือไม่ใช่กูไปใช่ไหมหรือยังไง มึงเป็นห่วงกูมากเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ นะครับ ก็ขอจบ part นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็น เขาเรียกว่าไงอะ part สุดท้ายนะ part หน้าเนี่ยนะครับ น่าจะเป็น part สุดท้ายจริงๆแล้วแหละ นะครับ ก็ part นี้ขอลาไปก่อนครับนะครับสำหรับ part หน้านะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ จะเตรียมอะไรแม่งให้เต็มที่เลยครับ ผมนะฮะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ